อยากรู้ว่าเขาฝึกภาษาอังกฤษกันยังไง
จริงอะต้องบอกงี้นะสิ่งที่เราทำกันอยู่อะมันเป็นสิ่งที่คนเก่งภาษาอังกฤษอะ เขาไม่ทำเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะไอ้คนที่มันเก่งอยู่แล้วอะมันมีข้างในที่ดีมาพร้อมประมาณหนึ่งสังเกตดู
อืม
ใช่ไหมเอออีพวกเก่งอะมันเป็นพวกที่ข้างในอะดีมาพร้อมอยู่แล้วประมาณหนึ่ง ถูกไหม
อืมอืม
ทีนี้ ให้เราสังเกตอย่างนี้ ในการทำทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะอาศัยปัจจัยภายใน ที่ดีพร้อม และปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในที่ดีพร้อมและปัจจัยภายนอกที่ดีพร้อม ไปด้วยกันใช่หรือไม่ สังเกตดูนะ
ใช่
อ่ะ
อืม
คนรวยรวยชิบหายเลยถามว่ามันรวยด้วยเพราะอะไรอ่ะมันรวยจากความจนมันหรือเปล่าก็เปล่า คือมันรวยจากการที่มันเป็นคนยังไงก็คือเป็นข้างในมันเป็นคนยังไงใช่ไหม ใช่ไหม
อืม
เออแล้วพอมาข้างในมันอุดมสมบูรณ์พร้อมข้างนอกมันก็ตามมาใช่ไหมแต่ถ้าโชคดี
ใช่
เป็นคนจนมากเลยแต่เสือกมีปัจจัยภายนอกมีโอกาสมาเป๊ะพอดีก็ บูมสิจ๊ะใช่ไหม ถูกเปล่า
อืม
เออ เนี่ย สิ่งที่เรากำลังทำอยู่อะเรากำลังทำงานกับปัจจัยภายใน เราไม่ได้ทำงานกับปัจจัยภายนอก ซึ่งคนส่วนใหญ่อะอยากได้ปัจจัยภายนอกปัจจัยภายนอกคืออะไรคำศัพท์
อืม
ไวยากรณ์ ซึ่งคำถามไอ้คำศัพท์และไวยากรณ์น่ะ พูดตรงๆ เปิดอ่านเองก็ได้ แต่ถามว่าสอนในคลาสได้ไหมสอนได้แต่คำถามคนมันมีปัญหาในโลกในเรื่องอะไรอะปัจจัยภายในหรือปัจจัยภายนอกล่ะ
อืมอืม
สังเกตดูนะ ชมพูลองจำชมพูลองย้อนไปในตอนที่เราเจอกันครั้งแรก ใช่ไหม
อ่า
เออ สรุปมันไปจบที่อะไรอะปัจจัยภายในหรือปัจจัยภายนอกล่ะ ของชมพูอะ
ภาย ตอนนั้นภายนอก
ฟังดีๆนะชมพูกลัวอะไรจำได้ไหม
กลัว คนตัดสินใจคนคิดแทนเรา
ไม่ๆๆๆคำพูด keyword อันนั้นน่ะ กลัวว่าคนจะคิดว่าเราอะทำไม
โง่
เออ คำถามอันเนี้ยเป็นปัจจัยภายในหรือภายนอก
ภายใน
ใช่ เก็ตยัง สิ่งที่เรากำลังทำงานอยู่อะเรากำลังทำงาน
อืม
กับปัจจัยภายในไม่ใช่ปัจจัยภายนอก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความรู้สึกและมีมุมมองแบบนี้ คิดแบบนี้ มีมุมมองแบบนี้ เธอคิดว่าผลลัพธ์จะได้เป็นยังไงล่ะ เธอคิดดู คิดแบบนี้
อืม
มีมุมมองแบบนี้ เธอว่าเธอจะมั่นใจได้ยังไงอะ มันเป็นไปไม่ได้ เข้าใจไหม <chuckles> เธอเข้าใจว่า
ใช
มันเป็น่ไปไม่ได้
เออ ถึงแม้ว่าเราจะรู้ศัพท์เยอะเราเก่งสร้างประโยคแล้วแต่เรายังไม่ ยังมีความคิดแบบเนี้ย
อืม
มันก็บอกเลยเหมือนเดิมู
ถ ก เพราะฉะนั้นถ้าเรามองดีๆ
อ๋อ
คนส่วนใหญ่โหยหาในปัจจัยภายนอกในภาษาอังกฤษ แล้วถามหาความมั่นใจด้วยนะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าไอ้ความมั่นใจมันเป็นเรื่องของปัจจัยภายใน มันเป็นเรื่องของ mindset วิธีคิด ทั้งนั้นเลย ใช่ไหม
อืม
ใช่ ดังนั้นถ้างง โอ้โฮ ไม่รู้จะไปไหนเนี่ย เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าก็ที่ผ่านมาเราเรียนแต่ปัจจัยภายนอกไง เราไม่เคยเข้ามาทำงานกับปัจจัยภายในของเรา เลย หรือนี่อาจจะเป็นครั้งแรกในชีวิตของชมพู่ก็ได้ ที่ฉันต้องทำงานกับโลกภายในของฉันหนักขนาดนี้เกือบทุกวีกเลย อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจเปล่า เข้าใจไหม
เพิ่งรู้ว่าเราเพิ่งรู้ด้วยซ้ำว่ามันแยกกันเพราะเราคิดว่ามันรวมกันมาตลอด
มันแยก อะไรนะ อะไรนะ
ใช่ เราเพิ่งรู้ว่า ความมั่นใจคำศัพท์อะไรอย่างเงี้ยมันรวมกันมาตลอด ใช่เพิ่งรู้จะพิเศษไปแหละว่ามันคือสองสิ่งที่แยกกันแล้วก็เพิ่งรู้ว่า ถ้าแก่นจริงๆของมันอ่ะมันควรจะไปโฟกัสที่ภายในก่อน
อืม
ใช่
ใช่ คือมันเป็นอย่างงั้น สังเกตดิ คน เวลาที่คนเขาสอนเรื่องความรวยอะ เธอไม่เห็นเหรอ เขาพูดแต่เรื่องวิธีคิด ใช่เปล่า
เออใช่ใช่
เออ ใช่ เธอไม่เห็นเหรอ
อืม
เขาพูดแต่วิธีคิด
ใช่ใช่
เขาไม่มีนะ แบบหาเงินยังไง กู้เงินยังไง ซื้อลอตเตอรี่ ไม่มี มีแต่บอกวิธีคิด เหมือนกัน ภาษาอังกฤษมันก็ควรจะเป็นแบบนั้น แต่เราอะไม่รู้ว่ามันทำแบบนั้นได้
อืม
เออ เราไม่รู้ เพราะเราเรียนมาเป็นอย่างๆ อย่างๆ อย่างๆ เรียนแบบ ภาษาไทย 1 อย่าง ภาษาอังกฤษ 1 อย่าง คณิตศาสตร์ 1 อย่าง แต่ประเด็นคือว่าอะไรรู้เปล่า เราอะไม่เคยเอาสิ่งเหล่านั้นน่ะมาเชื่อมโยงกับตัวเรา ไม่เคย เราไม่เคยทำอย่างนั้น เราไม่เคยสนใจเลยว่า ไอ้การที่ฉันไม่มั่นใจอย่างเงี้ย มันเกิดจากอะไร เพราะว่าวิชาที่เราเรียนน่ะมันตัดขาด ตัวเราออกจากวิชา สังเกตดิ เราไม่เคยรู้สึกเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราเรียนเลยอะ
อืมอืม
แบบกูเรียนทำไมวะ ทำไมกูต้องเรียนวะ แล้วกูจะเก็ต กูจะได้ เราจะมีคำถามเนี้ยตลอดเวลาเลยเว้ย เข้าใจเปล่า คือเราไม่เห็นความเชื่อมโยง